ทำไมเกษตรกรไทยทำเท่าไหร่ก็ไม่รวย ดินเสื่อม เชื้อโรคและแมลงศัตรูพืช ต้นทุนสูง ผลผลิตต่ำ บริษัทสตาร์ซันชายเห็นความทุกข์ยากของเกษตรกรไทยที่ต้องแบกรับค่าใช้จ่ายต่างๆ รวมทั้งค่าปุ๋ยเคมีที่มีราคาแพงขึ้นทุกวัน จึงได้นำปุ๋ยอินทรีย์น้ำซุปเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซาน ปุ๋ยนาโนเทคโนโลยีจากประเทศญี่ปุ่น และผลวิจัยจากมหาวิทยาลัยเกษตรของไทย ที่ช่วยเกษตรกรไทย ลดต้นทุน และสามารถเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรได้ 60-95% เป็นที่ฮือฮาอย่างมากในรอบปีที่ผ่านมา และวันนี้บริษัทสตาร์ซันชายยังคงเดินหน้ามุ่งหวังให้เกษตรกรไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยปุ๋ยน้ำอินทรีย์ซุปเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซาน คู่ซี้ปลดหนี้เกษตรกรไทย จะมาช่วยพลิกชีวิตเกษตรกรไทยให้อยู่ดีกินดีมีตังใช้ เพราะคู่ซี้คือสารสกัดจากธรรมชาติแท้ ปลอดสารพิษ 100% ปลอดภัยทั้งผู้ใช้และผู้บริโภค ช่วยแก้ปัญหาเรื่องดินเสื่อมโทรม ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้อย่างมหัศจรรย์ เพาะเลี้ยงจากจุลินทรีย์ที่เป็นประโยชน์ต่อพืชกว่า 100 สายพันธุ์ คัดเฉพาะสารอาหารที่เป็นประโยชน์โดยตรงสำหรับพืช นำมาย่อยโมเลกุล เพื่อให้พืชสามารถนำไปใช้ได้อย่างรวดเร็ว สารสกัดไคโตซานช่วยกระตุ้นให้พืชผลิตสารป้องกันตัวเองจากเชื้อโรคต่างๆ และยังช่วยป้องกันตัวเองจากการกัดดูดจากแมลงศัตรูพืชต่างๆได้ ซุปเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซานพร้อมแล้วที่จะช่วยให้พืชของท่านเจริญเติบโตได้อย่างมหัศจรรย์ ผ่านการพิสูจน์จากผู้ใช้จริงมาแล้วทั่วประเทศ ทนโรค ทนแมลง ทนแล้ง โตเร็ว ดอกใบสวย ผลโต หัวใหญ่ ใช้ได้กับพืชสวนไร่นาทุกชนิด ช่วยให้ท่านลดต้นทุน ค่าปุ๋ย ค่ายา ค่าสารเคมี ช่วยเพิ่มคุณภาพและผลผลิตทางการเกษตรได้ 60-95% ซุปเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซาน คู่ซี้ปลดหนี้เกษตรกรไทย มี 2 ขนาดเลือกใช้ให้เหมาะสมกับสวนไร่นาของท่าน ขนาด 500 ซีซี ราคาเพียงคู่ละ 440 บาท ใช้กับนาข้าวได้มากถึง 10 ไร่ ขนาด 1,000 ซีซี ราคาเพียงคู่ละ 800 บาท ใช้กับนาข้าวได้มากถึง 20 ไร่ พิเศษ สมัครเป็นสมาชิกวันนี้ ท่านสามารถซื้อซุปเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซานได้ ในราคาที่ถูกกว่า คุ้มกว่า สนใจติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ซุปเปอร์ซันฮีโร่และซันไคโตซาน คู่ซี้ปลดหนี้เกษตรกรไทย ช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตใช้แล้วรวย สินค้ารับประกันคุณภาพใช้กับพืชผักสวนครัว 7 วันไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากบริษัทสตาร์ซันชายจำกัด เพราะเราอยากให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น